สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องสาระมาแชร์ก็จะพาท่านผู้ชมมา ขอพรหลวงพ่อโอมภาสีที่วัดหลวงพ่อโอมภาสีถนนพุทธบูชาสามสิบเอ็ดครับ วันนี้ก็ทางช่องสาระมาแชร์ก็มาถ่ายทำอยู่ที่ ท้าวเวสสุวรรณหน้าโบสถ์วัดหลวงพ่อองค์ภาสี ช่องก็ได้ถ่ายทำเองไม่เคยได้ลง คลิปซ้ำครับถ่ายทำ เองแทบทุกวันครับไปที่ไหนก็ถ่ายที่นั่นครับเพื่อขอพร นี่ก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไป สักการะบูชาหลวงพ่อโอมภาสีเข้าไปชมข้างในวัดได้เลยครับ นี่ก็ชมรอบๆสถานที่วัดหลวงพ่อครับ วัดหลวงพ่อ เป็นวัดที่น่ามาทำบุญครับน่าเที่ยว เป็นสถานที่ร่มเย็นเป็นสุข นี้ก็ชมข้างใน พระนอนองค์ใหญ่ครับ นี่ก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไป ไหว้หลวงพ่อองค์พระศรี ข้างในครับ สถานที่สมนี้เป็นศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ให้สุภาพสตรีเข้าครับเขาได้แก่สุภาพ เขาได้แต่ผู้ชายครับนี้ก็จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปไหว้หลวงพ่อครับเพื่อขอพรหลวงพ่อ ถ้าใครได้มาวัดหลวงพ่อ ก็มาขอพร พบความสำเร็จทุกอย่างครับบนอะไรได้นั้นครับ ขอให้ท่านตั้งใจ พระบารมีหลวงพ่อผู้มีบารมีศักดิ์สิทธิ์ที่พึ่งของลูกหลาน วันนี้ลูกหลาน เดือดร้อนมาขอพึ่งหลวงพ่อขอบุญบารมีหลวงพ่อ จนประทานบุญบารมีให้แก่ลูกหลานเป็นที่พึ่ง ลูกหลานจะมาขอพรหลวงพ่อบารมีหลวงพ่อประทานพรให้แก่ลูกหลาน ทั้งช่องสาระมาแชร์ขอทำการสิ่งใดขออย่าให้มีอุปสรรค ให้ไหลเหมือนละมัน ไหลลื่นเหมือนน้ำมัน การสิ่งใดก็ขอให้ไหลขอให้ลื่น นี่มาไหว้หลวงพ่อเสร็จแล้วก็จะพาท่านผู้ชมดู รอบๆเพื่อชมสถานที่ข้างในครับ นี่ก็เป็นองค์พญา ครุฑแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อ สวยงามครับตั้งแต่สมัยขาวดำครับ อาสมที่สวยงามมากครับภายในมีองค์พญาครุฑเฝ้า ที่หลวงพ่อ พ่ออมประสีเป็นพระที่นักปฏิบัติ เม็ดกสิณไฟก็ ไปปฏิบัติ ก็สวยงามเป็นประตูสี่ทิศครับ ทิศตะวันออก นี่ก็เป็นอาสม ถ่ายข้างบนมีรูปเทวดา ประตูทางเข้าทางออกรอบอาสมที่ทับของหลวงพ่อครับ นี่ก็เป็นที่ บูชาละมัน นี่ก็พาท่านผู้ชมมาไหว้หลวงพ่อรูปหล่อหลวงพ่อข้างนอกครับ นี่ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ เวสสุวรรณองค์ใหญ่และท้าวเวสสุวรรณองค์เล็ก ที่สวยงามครับ ให้มาขอพรขอโชคขอลาภได้ครับ ที่วัดหลวงพ่อโอภาสี นี่ก็ได้มาขอพรหลวงพ่อทันใจ พ่อทันใจเป็น หลวงพ่อที่เก่าแก่มากับวัดหลวงพ่อโอภาสีเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบางมดและ สาธุชน สักการะบูชาขอสิ่งไหนก็ได้หมดครับหลวงพ่อทันใจได้เสียงชี ออกมาแล้วครับ ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทาง ทางช่องไม่สนับสนุนทางช่องสนับสนุนการทำบุญและการท่องเที่ยวเพื่อความบันเทิง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม จงมีแต่ความสุข